เว็บไซต์นี้เตรียมมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
ในเว็บไซต์นี้มีแบบทรงผมหลากหลายถึง 32 แบบ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจเลือกแบบทรงผมที่ถูกใจ แถมยังมีการใส่แว่นเป็นของแถมด้วยนะคะ
ผู้ร่วมทดลองคนแรก ชายที่มีแสงเปล่งประกายเสมอคุณคู่จุนจอบ แค่อัปโหลดรูปเข้าไปรูปก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบ3มิติโดยดวงตาสามารถเคลื่อนไหวได้น่าสนใจจริงๆครับ หลังจากนั้นก็เลือกแบบทรงผมที่ชอบหรือถูกใจใส่เข้าไปที่ศีรษะ คุณสามารถปรับความยาวและขนาดของแบบทรงผมได้ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้โดยไม่ต้องไปร้านทำผมแล้วล่ะครับ อย่าลืมใส่แว่นตาลงไปด้วยเพื่อเพิ่มเสน่ห์ นายแบบคนต่อไป หลังจากประกาศแต่งงานในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วคุณลีวีเจก็ไม่เคยหยุดยิ้มเลยสักวันเดียว
ทรงผมใหม่สำหรับคุณลีวีเจที่สปันภูมิใจเสนอ
5 4 3 2 1 0
โอ้โห
จากนี้ไปเขาจะไม่วอกแวกแล้วแต่จะมองเพียงแค่ภรรยาเพียงคนเดียวเพราะเขาเปลี่ยนตัวเองมาเป็นชายหนุ่มที่แสนอบอุ่นแล้วถูกใจไหมครับ
เฮ้ย แบ๊วไหม
เพียงแค่คลิกอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปไหนให้เหนื่อยคุณก็ได้ทรงผมเท่ๆคุณลังเลที่จะตัดผมทรงใหม่อยู่หรือเปล่าครับ หรือกลุ้มใจกับวิกผมอยู่ไหม ลองหันหน้าเข้าเว็บไซต์นี้ดู